ขอพูดตรงๆเลยนะไหนๆก็พูดแล้วหมายถึงว่าสมัยตอนที่แบบเออมีปัญหากันอ่ะ คือตอนที่ เออพี่อย่าว่าฟอร์ดเดอร์พี่แพรรี่อย่าว่าฟอร์ดเดอร์ฟอร์ขอพูดนิดนึงคือตอนที่มีปัญหากันเอาจริงๆฟอร์ก็รู้สึกผิดจริงๆแหละตอนนั้นอ่ะแต่แค่รู้สึกว่าฟอร์เป็นคนที่ไม่แบบ ไม่ไม่ง้ออย่างเงี้ยไม่แสดงออกไม่แบบไม่ถามไม่ถ่ายอย่างเงี้ยฟอร์ก็รู้สึกจริงๆจริงๆเราก็มีแบบอีโก้คนละอย่างกันอ่ะพี่แพรรี่แกก็ อันนี้เหมือนแบบ ก็มีอันนี้ของแกอยู่ฟอร์ดก็มีอันนี้ของฟอร์ดอยู่แบบมันก็แบบคนละอย่างกันอะไรเงี้ยเออพอมันไม่เข้าใจกันปุ๊บฟอร์ดก็เลยรู้สึกว่าเออ ถ้าเป็นแบบนั้นก็เป็นเงี้ยแล้วฟอร์ดก็เป็นคนที่แบบ เออฟอร์ดฟอร์ดเป็นคนที่แบบแย่ด้วยแหละจริงๆตอนนั้นอ่ะฟอร์ดก็เลยแบบไม่ได้ตามไม่อะไรเงี้ยมันเพราะว่าตอนนั้นมันก็รู้สึกไปคนละอย่างอะไรใช่ไหม แต่พอมาแต่ถ้าพูดถึงอ่ะถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะมันเออมันจะไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างงี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกพี่ถ้าคนมันแบบไม่รักไม่อย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยกันไม่นานหรอก แค่แบบเดือนสองเดือนก็ไปแล้วอันนี้พูดตรงๆนะพี่คนที่แบบมีแฟนมีอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้อยู่ว่าแบบอยู่ด้วยกันแล้วมัน อยู่ด้วยกันแล้วมันจะ ถ้ามันไม่มีความสุขเขาก็คงไม่อยู่หรอกอ่ะแล้วพี่ก็ดูนะถ้าฟอร์ดอยู่ไม่มีความสุขฟอร์ดอยู่ทำไมฟอร์ดอยู่ด้วยกันฟอร์ดอ่ะ ก็ลงคลิปลงอะไรก็ตลกตลกไม่งั้นแบบไม่ไม่อยู่มาได้ถึงแบบหนึ่งปีหรอกอ่ะ จริงไหมล่ะ อืมอันนี้ก็พูดแบบความรู้สึกจริงๆเลย ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ทุกคนก็น่าจะติดตามอยู่แหละแบบตอนที่ฟอร์ดอยู่กับแกฟอร์ดมีความสุขจะตาย ใช่ไหม มันดูออก ทางสีหน้าแววตา มีคนถามว่าอยากกลับไปไหมฟอร์ดรู้สึกว่าตอนเนี้ยค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าถ้ารู้สึกว่าแบบ อยู่ๆไปแบบนี้เลยแบบไปเปิดปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเลยมันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนแล้วมันก็มีแบบเม้นชงเม้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฟอร์ดรู้สึกว่านะมันเป็นการแบบมาบอกหรือว่ามากดดันอะไรเงี้ยฟอร์ดรู้สึกว่าแบบเออการทำด้วยตัวเองอ่ะดีกว่าการให้คนอื่นมาบอกอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่แต่แกก็แต่แกก็นี่อยู่นะเวลาทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันก็ มันก็ตึงทั้งสองคนอ่ะบางทีอ่ะ อืม หนูคิดดีแล้วหนูมีเหตุผลก็จริงครับฟอร์ดก็มีเหตุผลของฟอร์ดพี่เขาก็มีเหตุผลของพี่เขาแต่อะแต่พูดถึงอ่ะ ตอนที่แบบตอนที่แกบอก อุ้ยฟอร์ดพูดเยอะเกินไปป่ะ ฮะฟอร์ดพูดเยอะเกินไปไหมพี่ หมายถึงว่าตอนตอนที่แกแบบบอกเลิกอะไรเงี้ยเอาจริงๆไหมฟอร์ด down มากเลยนะฟอร์ดโคตรโคตรจะแบบดีนะที่ช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงปิดเทอมพี่อันนี้แบบโอ้คือคือครูชินครูอะไรแกก็คงรู้เลยว่าแบบเออเครียดเศร้าอะไรเงี้ยมันดูออกเลยว่าแบบ มึงแบบมึงเครียดแล้วอะไรเงี้ยฟอร์ดมึงแบบมึงไม่ไหวแล้วช่วงนั้นอ่ะดีที่แบบอีกอาทิตย์หนึ่งมันปิดเทอมแล้วแบบฟอร์ดแบบคือฟอร์ดโซมากฟอร์ดแบบ ทรงจริงพี่แต่ตอนนั้นฟอร์ดแบบโคตร down จริงเลยนะ มันแบบมันรู้สึกแบบ มันมัน hurt อ่ะเออเอาจริงๆมัน <laughs> ไม่ตอนนั้นเนาะเนาะตอนเนาะตอนนั้นกูแบบกูดู down ไปเลยเนาะแบบประมาณแบบเออกูเงียบเลยอ่ะกูเงียบแบบกู
เงียบเงียบไป
down ไปเลยประมาณตอนนั้นอ่ะ มันแบบถามว่าเสียใจไหมมันก็เสียใจแหละเนาะ บ้าหรือเปล่าคนอะไรมันไม่เสียใจวะ
คนอยู่ด้วยก็รู้ว่า
เออนั่นแหละ มึงดูดิขนาดอ่ะอันนี้พูดก็พูดนะเหมือนเพื่อนอ่ะ เหมือนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาเขาคบกันเนี้ยเขาเลิกกันกูยังกูยังเศร้าเลยอ่ะ ที่แบบเขาบอกว่าไม่ต้องหันหลังกลับมานะอะไรเงี้ยกูแบบกูยังเศร้าเลยแล้วแบบนับภาษาอะไรอะกูกูอยู่มาแบบพร้อมๆมันอ่ะ <laughs> ฟอร์ดเข้าใจนะครับว่าการเชียร์ให้กลับไปมันแบบเออมันก็ดีแหละแต่ว่า ให้ฟอร์ดแบบ
กลับไป กลับไปอาจจะ
เออ
เป็นเหมือนเดิมแล้วจบแบบเดิมอีก
หนึ่งใช่ฟอร์ดฟอร์ดกลัวหนึ่งก็คือแบบกลับไปมันอาจจะเป็นเหมือนเดิมหรือว่ามันอาจจะแย่กว่าเดิมหรือว่ามันอาจจะดีกว่าเดิมมันก็มีหลายอย่างครับ มันอยู่ที่เรา แต่ว่าถ้าถ้าเราจะเริ่มอ่ะให้มันอยู่ที่แบบตัวฟอร์ดดีกว่าเออจริงๆ แต่ฟอร์ดแต่แต่ฟอร์ดชอบที่แกเป็นแบบนี้อ่ะอืมแกแบบไม่คิดเลยเนาะว่าแกจะแบบจะไม่ไม่ไม่เกลียดฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ย ดีใจมากเลยนะ แล้ววันที่แบบอะไรอะแกวันนั้นอะฟอร์ดโคตรรู้สึกดีเลย กูฟอร์ดพูดเยอะป่ะกูพูดเยอะไหม
เยอะดิ
เออพูดเยอะอ่ะกูกลัวเดี๋ย เอาแบบเป็นธรรมชาติจริงๆฟอร์ดก็อยู่แบบแกตอนนั้นฟอร์ดเป็นธรรมชาติแล้วนะแต่แค่ ไม่น่าเลยเนาะ ถ้าแกทนนิดหนึ่งอุ้ยแต่ฟอร์ดก็แย่ด้วยแหละ แม่งเอ้ย อ่ะอันนี้ฟอร์ดฟอร์ดพูดตรงๆเลยนะไหนๆก็พูดแล้วหมายถึงว่าสมัยตอนที่แบบเออมีปัญหากันอ่ะ คือตอนที่ เออพี่อย่าว่าฟอร์ดเดอร์พี่แพรรี่อย่าว่าฟอร์ดเดอร์ฟอร์ดขอพูดนิดนึงคือตอนที่มีปัญหากันเอาจริงๆฟอร์ดก็รู้สึกผิดจริงๆแหละตอนนั้นอ่ะแต่แค่รู้สึกว่าฟอร์ดเป็นคนที่ไม่แบบ ไม่ไม่ง้ออย่างเงี้ยไม่แสดงออกไม่แบบไม่ถามไม่ถ่ายอย่างเงี้ยฟอร์ดก็รู้สึกจริงๆจริงๆเราก็มีแบบอีโก้คนละอย่างกันอ่ะพี่แพรรี่แกก็ อันนี้เหมือนแบบ ก็มีอันนี้ของแกอยู่ฟอร์ดก็มีอันนี้ของฟอร์ดอยู่แบบมันก็แบบคนละอย่างกันอะไรเงี้ยเออพอมันไม่เข้าใจกันปุ๊บฟอร์ดก็เลยรู้สึกว่าเออ ถ้าเป็นแบบนั้นก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วฟอร์ดก็เป็นคนที่แบบ เออฟอร์ดฟอร์ดเป็นคนที่แบบแย่ด้วยแหละจริงๆตอนนั้นอ่ะฟอร์ดก็เลยแบบไม่ได้ตามไม่อะไรอย่างเงี้ยมันเพราะว่าตอนนั้นมันก็รู้สึกไปคนละอย่างอะไรใช่ไหม แต่พอมาแต่ถ้าพูดถึงอ่ะถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะมันเออมันจะไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างงี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกพี่ถ้าคนมันแบบไม่รักไม่อย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยกันไม่นานหรอก แค่แบบเดือนสองเดือนก็ไปแล้วอันนี้พูดตรงๆนะพี่คนที่แบบมีแฟนมีอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้อยู่ว่าแบบอยู่ด้วยกันแล้วมัน อยู่ด้วยกันแล้วมันจะ ถ้ามันไม่มีความสุขเขาก็คงไม่อยู่หรอกอ่ะแล้วพี่ก็ดูนะถ้าฟอร์ดอยู่ไม่มีความสุขฟอร์ดอยู่ทำไมฟอร์ดอยู่ด้วยกันฟอร์ดอ่ะ ก็ลงคลิปลงอะไรก็ตลกตลกไม่งั้นแบบไม่ไม่อยู่มาได้ถึงแบบหนึ่งปีหรอกอ่ะ จริงไหมล่ะ อืมอันนี้ก็พูดแบบความรู้สึกจริงๆเลย ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ทุกคนก็น่าจะติดตามอยู่แหละแบบตอนที่ฟอร์ดอยู่กับแกฟอร์ดมีความสุขจะตาย ใช่ไหม มันดูออก ทางสีหน้าแววตา มีคนถามว่าอยากกลับไปไหมฟอร์ดรู้สึกว่าตอนเนี้ยค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าถ้ารู้สึกว่าแบบ อยู่ๆไปแบบนี้เลยแบบไปเปิดปุ๊บอะไรอย่างนี้เลยมันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนแล้วมันก็มีแบบเม้นชงเม้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฟอร์ดรู้สึกว่านะมันเป็นการแบบมาบอกหรือว่ามากดดันอะไรเงี้ยฟอร์ดรู้สึกว่าแบบเออการทำด้วยตัวเองอ่ะดีกว่าการให้คนอื่นมาบอกเงี้ยใช่ไหม แต่แต่แกก็แต่แกก็อันนี้อยู่นะเวลาทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันก็ มันก็ตึงทั้งสองคนอ่ะบางทีอ่ะ อืม หนูคิดดีแล้วหนูมีเหตุผลก็จริงครับฟอร์ดก็มีเหตุผลของฟอร์ดพี่เขาก็มีเหตุผลของพี่เขาแต่อะแต่พูดถึงอะ ตอนที่แบบตอนที่แกบอก อุ้ยฟอร์ดพูดเยอะเกินไปป่ะ ฮะฟอร์ดพูดเยอะเกินไปไหมพี่ หมายถึงว่าตอน ตอนที่แกแบบบอกเลิกอะไรเงี้ยเอาจริงๆไหมฟอร์ด down มากเลยนะฟอร์ดโคตรโคตรจะแบบดีนะที่ช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงปิดเทอมพี่อันนี้แบบโอ้คือคือครูชินครูอะไรแกก็คงรู้เลยว่าแบบเออเครียดเศร้าอะไรเงี้ยมันดูออกเลยว่าแบบ มึงแบบมึงเครียดแล้วอะไรเงี้ยฟอร์ดมึงแบบมึงไม่ไหวแล้วช่วงนั้นอ่ะดีที่แบบอีกอาทิตย์หนึ่งมันปิดเทอมแล้วแบบฟอร์ดแบบคือฟอร์ดโซมากฟอร์ดแบบ สงจริงพี่แต่ตอนนั้นฟอร์ดแบบโคตร down จริงเลยนะ มันแบบมันรู้สึกแบบ มันมัน hurt อ่ะเออเอาจริงๆมัน <laughs> ไม่ตอนนั้นเนาะเนาะตอนเนาะตอนนั้นกูแบบกูดู down ไปเลยเนาะแบบประมาณแบบเออกูเงียบเลยอ่ะกูเงียบแบบกู
เงียบเงียบไป
down ไปเลยประมาณตอนนั้นอ่ะ มันแบบถามว่าเสียใจไหมมันก็เสียใจแหละเนาะ บ้าหรือเปล่าคนอะไรมันไม่เสียใจวะ
คนอยู่ด้วยก็รู้ครับ
เออนั่นแหละ มึงดูดิขนาดอ่ะอันนี้พูดก็พูดนะเหมือนเพื่อนอ่ะ เหมือนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาเขาคบกันเงี้ยเขาเลิกกันกูยังกูยังเศร้าเลยอ่ะ ที่แบบเขาบอกว่าไม่ต้องหันหลังกลับมานะอะไรเงี้ยกูแบบกูยังเศร้าเลยแล้วแบบนับภาษาอะไรอะกูกูอยู่มาแบบพร้อมๆมันอะ <laughs> ฟอร์ดเข้าใจนะครับว่าการเชียร์ให้กลับไปมันแบบเออมันก็ดีแหละแต่ว่า ให้ฟอร์ดแบบ
กลับไปกลับไปอาจจะ
เออ
เป็นเหมือนเดิมแล้วจบแบบเดิมอีก
หนึ่งใช่ฟอร์ดฟอร์ดกลัวหนึ่งก็คือแบบกลับไปมันอาจจะเป็นเหมือนเดิมหรือว่ามันอาจจะแย่กว่าเดิมหรือว่ามันอาจจะดีกว่าเดิมมันก็มีหลายอย่างครับ มันอยู่ที่เรา แต่ว่าถ้าถ้าเราจะเริ่มอ่ะให้มันอยู่ที่แบบตัวฟอร์ดดีกว่าเออจริงๆ แต่ฟอร์ดแต่แต่ฟอร์ดชอบที่แกเป็นแบบนี้อ่ะอืมแกแบบไม่คิดเลยเนาะว่าแกจะแบบจะไม่ไม่ไม่เกลียดฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ย ดีใจมากเลยนะ แล้ววันที่แบบอะไรอะแกวันนั้นอะฟอร์ดโคตรรู้สึกดีเลย กูฟอร์ดพูดเยอะป่ะกูพูดเยอะไหม
เยอะดิ
เออพูดเยอะอ่ะกูกลัวเดี๋ยว เอาแบบเป็นธรรมชาติจริงๆฟอร์ดก็อยู่แบบแกตอนนั้นฟอร์ดเป็นธรรมชาติแล้วนะแต่แค่ เฮ้ย ไม่น่าเลยเนาะ ถ้าแกทนนิดหนึ่งอุ้ยแต่ฟอร์ดก็แย่ด้วยแหละ แม่งเอ้ย